ทอดรอบสองนี่นะ ก่อนแค่ไหนแต้มที่สองละ
มันทำไม
ขังเหมือนกันนี่ตูนคนนี้
โอ้นิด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 
รุ่นนี้มดนี่ตึ้มได้ฝากครับเนาะ
เนาะ เดี๋ยวเตือนหน้าก่อนหน้าหนาวก่อน
ครับ
แต่วันเสาร์หน้านี่นะครับเนอะไอเดนไอเกมของมาเถอะนะครับเตรียมเยอะมาตุย มานะครับ รอบที่สองคลิปที่สองนะครับ นี่ของไอเบียร์ก่อน
นั่นไงออกมาเงียบ เนี่ย
ไหนเบียร์ เพชรเขา หายไปไหน
เนี่ย เนี่ย
นี่ก็
เดี๋ยวเนี้ย
ปักแน่นเนาะตึงมั่นใจเนาะ หน้ามันลึก ต้องหายแต่เบียร์เลย เนี่ยอุ๊บตัวนี้มันน่าจะอยู่เนาะ ใจเบียร์ สายแข็งติ๊งๆแล้ว
สายเข่งแล้วก่อน
ว่าง
สายเข่งแล้ว
หมูอีตึงอีเนี่ยพวกเจ้าโป้อีหาเน็ตหน่อยเนอะ เบียร์พอดีๆเด้อ
โลป่ายไปเลยนี่ ซ่อน เบ็ดนี่
เน็ตเหรอ เน็ตแล้วเนาะ
ถ้าเข้าอีกูตัวฮะ เนี่ยเบาะก็ยากนะบอ
อ๋อมันรุดยังไงอ่ะเนาะ
เข้า คอปากจังไงอ่ะ เนี่ยมันจะรุดก็รุดมือเนี่ยกันเนี่ย
ได้กินกันย้อนมือนี่ ปล่อยปลาไปหลายเตือแล้ว
โอ้พี่เด้อ
เราได้หนึ่งแต้มอยู่ แต่เบ็ดใกล้จะหมดละ ต้องเสริมกันไปนะครับเดี๋ยวของไอ้ก้อนเขาก็น่าจะตีมันน้ำนิ่งๆก็จะเอาเขียดเพิ่มไป นะครับ
เนี่ย
ไอเด่นเขาก็เตรียมเขียดไว้เลยเนอะเวลามาใส่เบ็ดนะครับถ้าน้ำลดแล้วนะเขียดจะดีกว่า
ต้องเปลี่ยน
ครับถ้าน้ำอะไร จะตีใส่นักอยู่ครับ นี่เด่นถามมาเนาะ เสาไปตั้งได้นะครับ B2K พาลุยชาแนลพาลุย จะได้เกียร์เนาะถอดไปเห็นหลังเนาะ
ผมปลูกเจอแน่พวกเรา
ฮะ
คุณลองงงอยู่ฮะนะ
ดิ้นซ้ำหายไปปะเลย
ลาบกะ นั่นแหละกะไปลินน่ะ คือเป็นไง
ไหนอยู่บนไว้นะ มันตึกมา
มันเป็นน้ำตื้นน่ะ
น้ำตึกไป อ่ะของเบียร์ ตัวหนึ่งนะครับหนึ่งตัวนะครับในรอบที่สอง นะครับเป็นรุ่นของไอ้ก้อนของต่อ นะครับจัดกันยาวๆ หนึ่งตัวรอบนี้
หนึ่งตัว ตัวใหญ่เหรอ
มาให้แบบนี้นี่ก้า
กดพูดนะ
<laughs> แบบจะเลาะ
จะเลาะ
ไปอยากจะล่นรอบสองของไอ้ก้อนก็ไอ้ลาดปันเดอร์ครับโอเคครับ ไปของไอ้ก้อนรอบสองนะครับ รอบนี้ไฟจะมือเลยกำ ไปพร้อมรอบสอง น้ำมันต้องมาอยู่ ขึ้นขึ้นลงลงเนาะใส่ยากนะไอ้ก้อนเนาะ
ครับ อยู่นี่นะฮะ
น้ำอยู่แค่นี้ ใส่เหยื่อเขียดนี่น่าจะเน็ต
อันนี้ตัวคอนี่นี่นะ
<laughs> โอ้ มาอยู่เวทโหแต้มที่สอง มาแล้วครับ ปรากฏ ไอ้เบียร์แต้มเดียวหนูนี่นะ ถอดรอบสองนี่นะ ไอ้ก้อนแค่ไหนแต้มที่สองอ่ะ
มันจะมาเรื่อยๆ
ดูดีๆกัน
โอ้ยก้อยไอ้ก้อย แต่ลูกน้องกุ๊กอยู่เนาะดู ตัวนี้ตัวงาม หลากหลายเมนูที่จะได้ทำนี่นะ เนาะ ซูชิซูเซอร์นะแต่บางคนนิยมกิน
ซูชิ ซูชิแล้วก็ล้ำไปยัง
แล้วนิยม กันลาบกะ
เมือง <laughs>
ลามเนาะลามก็บอกเนาะมันนึกหอมเนี่ยนะครับ
ไม่ไผ่
แม่น
เครื่องใส่ครบ
นี่แหละ บด นี่หน่อย ใส่เบ็ดมันใจกับมันได้ แต่รอบนี้ไอเบียร์รับละ <laughs> รุ่นกันรอบเจ้าไอเบียร์ เดี๋ยวไปของไอหลาดอยู่นะครับ ขออย่าตัดมา2-3คลิปนะครับเนอมันเมินนะครับ เดี๋ยวละรอบนี้ไม่ใช่ธรรมดา
แล้วไป
<laughs> ของไอ้ก้อนของไอ้ลาดของไอ้เบียร์นะครับ นี่ซีจะถาม
นั่นตามลักปาตี
เกี่ยวจะได้อ่ะไอ้ก้อน เกี่ยวหลัง ครับ
หลังค้อนมาหางหน่อย
ค้อนหางนะครับเนอะ
ปลาจะตีตั้งหาง
นี่ดู
ปลา
ปลางามขนาด นี่ไอเด่นเขาไหมเขาเอาเกียวอย่างมาตุยนะ เพียวเป็นโมงสักน้อยนะครับเขียดย่อนนี่เน็ต ลูกป่าอาจจะมาหมดถึง เพราะว่าลูกป่านี้มันต้องชอบน้ำไหล เขียดเตรียมมานักๆที่ใส่ปลาเลอะนะครับ เดี๋ยวปลามาใกล้ด้วย เส้นใบพัด ถึง เขตดอยหลวงก็ถึงนั่นนะครับ ตัวที่สองนั่นเนอะ ดึงไป นี่นะ
อย่างรูปล่ำเหลีย
ผมตัวที่สองแล้วเนี่ย โอ้
มีตัว กำนี้
ก็ไปไหนอะ
ตัวนั้น ไอ้ตัวนั้นมีกะตัวคนน่ะ
ทีนี้มันหลังที่สองข้างแล้วเนี่ยที่มันดึงไปข้างน่ะ
ว่า ตัวก็ตัวก้อนนี้กับพอย่านี่เหลียวเป็ดนี่ ตัวนี้มันย่ามเหลียวนี่ เจ้าความหวานนะเนาะ เนี่ยอะไรเป็ดอะ
นี่มันยังดึงไปตลอดเลย
น้ำมันไหลไปทั้งเพ เดี๋ยวปักขึ้นบนหน่อย
ยับเลย
ผมเนาะ
จุ่มมาเลยนะครับลูกปลา
ปักสองเสลนเลย บอกหมอ เน้นครับตัวมันอยู่ไหน มันติดเนี่ยฮักตบเลย
นี่ประตูใหญ่อยู่เฮ้ย กินดึงขนาดนี้นะน้ำโผมันมาติดหัวเก่าก็นี่
ก็เปลี่ยนไม่น่ะ
นะ เอาเบอร์10
ก็เขาได้เป็นเบอร์10อันนั้นเนาะ
เบอร์17ไอ้มันเหนียวเนาะมัดใหม่หรือว่านี่
เบอร์17เขานั้นเป็นเบอร์17 18เนาะ เปลี่ยนมาเป็น17อ่ะ
ติดอยู่
เนี่ยเดินขึ้นบก
โอเคนี่เขาจะรุ่นกันเป็นเจ้าเหมือนกันนะครับ
จบ
แต่ยังไม่จบเลยเนอะนะครับคลิปนี้ มันจะเป็นรุ่นของเอลาตอนะครับ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวของไปของ ไอ้ลาดอยู่
แน่นอนไง เอาครบกัน ถึงบอกว่าได้แยกสัก 2-3 คลิปนะเพราะว่า <laughs> แต่ละคลิปมันยาวนะครับ พอเมินลงไปก็จะไกล แต่จะลงต่อเนื่องนี่ตัวตบเขียด นะครับ
เปิ้น มันต้องได้เอ้ยเอา
ต้องตูนเขียดไว้ก่อน ฝามันหาย <laughs> เอาหญ้าอืดก่อน
ง่ายอึดไปก่อน
เนี่ยส่งไว้นี่ไปถึงห้างกันได้ 40-50 โอเคแล้วนะครับ มันตบง่ายนะครับมันเอาง่ายตัวนี้ ไปกัน
เครื่องมันเจ๋นี่นะ
เนี่ยขึ้นนั่นเราก็ล็อกเลยก็ง่าย เครื่องมันกลัว
ของผมมันจีดังนะไอ้
แต่ถ้าเราเดินนี่
ฮะ
มันจะ
ผมเปงมันจีดังนะ
กลัว แต่ นะครับ
ผมใส่
นี่เสียเวลามันโดดขึ้นนะ จะหันในก๊อกเลย
อันนี้มันตัวของ นี่ผมตัวละ
นี่ ให้มันโดดขึ้นก่อน
หนีเฮงแล้วก็ ตัวน้อยลำมันวิ่งเป้เรา เนี่ยยาย
ขึ้นละ
นี่แน่
นี่ถ้าใช้ลูกเครื่องนะครับแม่งมันจะบกกลัวเลย ถ้ามันเดินนี่ มันจะกลัวนะครับมันยังโดดหนีอยู่
เดินเนี่ย ไอ้อย่างหัวซับปึ๊กปักใส่มั้งเนาะ
ถ้าจะเอาหมอสัก 100-200กำเดียวนะครับใส่เบ็ดไหน
มา30 ขวด
โอ้ ตัว นี่ตีได้ ใส่เบ็ดนะ <laughs> หิมห้างนี่ละเอาลูกป่าใส่ก็ได้เจ้าหันลูกป่าใส่
สันเอามา30 ขวดเขินยังเก่าอีก
<laughs> จ้าที่ส่งเขียนไหน กักตุนในวันเสาร์ ทีมงานตั้งเชียงไฮ้จะมา <laughs>
ยีสักตัวแล้วครับ
ตัวเดียว อันนี้ว่ามียุงดอกยักษ์กับยุงไหนจุดด้วยกัน ตอนนี้ของปัจจัยเวทของไอ้ลานะครับรอบที่สองนะครับ ไอ้กอนได้2 ตัวไอ้เบียร์ได้ตัว พอไอ้ลานะครับรอบสองนี้เป็นไง ขออนุญาตตับเป็น3 คลิปนะครับตั้งแต่คลิปแรกมาคลิป2แล้วก็คลิป3ตอนเจ้านะครับ
ดันขวดละแย่งไว้นะ
แม่นผมกำกับแจ้งนะครับเจ้าบนเนอร์นะครับ
น้ำไหลขึ้นมาแค่นี้หรอ
อะไร มีเหมือนกันเนาะติดเนาะ
นี่ก็น่าจะใจลูก นี่มีฝานะครับ
มาละเอา โอ้ โอ้โอ้โอ้ แต่นะครับหกอ๋อนี่นะปรากฏ
ถ้าผมใจแบบโคตรทุ่มใจเนาะ
เออ อยู่ค่อนข้างออกไปตั้งหลังหน่อยนะครับเนอออกไปตั้ง ห่างหน่อย เพราะว่ามันจะกินตั้งห่างนะครับตั้งหัวมันหมอม
เนี่ยจริงๆจอบหัวกันนะครับ
แต่ ได้สังเกตว่าเวลาเขา เอาป่าติด กับพ่อเนี่ยมันเอาตั้งห่างตั้งหัวเข้านะ
มันจริงๆปลานี่โจบหัวก่อนนะครับ
เงา
ครับ กินห้ามรุด
แสดงว่าหลอกเจ้าได้รุ่นแน่
ครับ แต่มันแข็งให้ดีดีใจนัก ปวดได้
หันไปไกลหันไปไกลหันไปไกล โอ้โดดน้อยส่ง โอ้มันพอจะได้
แข็งมาส้มอยู่นี่
รุ่นแข็งโนส้ม แข็งเป็นโนส้ม ไม่อยู่ครับ น้ำกุ๊ก วัดกันไม่เจ้ากำนะครับ
ช่วงคือนับผลิตได้เปิดหมุนเลย
ไอเบี้ยมันมาปริมเลย สองตัวละ
ป่าก็ นี่ปลาเสด็จหลวงที่ผมว่าที่นะครับ
แม่น เด็กก็
ปลาเสด็จใจที่ผมว่าแล้วนี่ อันนี้
ลูกป่า ลูกป่ามึงใส่น้ำพุกตัวยังไงนะ ก็ยังป่ากินเลย
ปลากินเด้อ อย่างเดียวกันเนี่ยนะปลาหมด
โอ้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 
พูดครับ
โอ้โอ้
เดี๋ยวผมหันแล้วอ่ะ
โอ้
โอ้
นี่มากเป็น
ใส่เห็นเหมาะหน่อยเฮ้ย
กดทั้งนั้นเนอะว่าเด้อ ก็โอ้โอ้โอ้ตัวนี้ตัวนี้
ใส่เห็นเน็ตครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ รอบดึกมาไอ้เบียร์ก้านแล้วนะ เบียร์ตัวเดียว ไอ้ลาดเข้ามาตัวที่3ที่4แล้วเนอะ กดน้ำกก งามงาม เดี๋ยวนะตอนนั้นเขาก็ต้องมันหลามกระบอกพงเนาะ เพราะว่านั่น เดี๋ยววันเสาร์นะครับ เด่นเขาเตรียมพร้อมเนอะเขียดลูกป่าเตรียมมาเลยนะครับ หมายมีปลาเลอแล้วครับนี่กำลังมาหาหมายให้เด่นเขา เกมเขานะครับไอ้แดนเขาไม่เอวกัน ไปเหลือ5หลังเนาะ หรือว่าเนาะ นี่มือเดียวก็หลุด กันเปียหมด
ยังไม่หอย
ไอ้ยังจะขึ้นเรือมากระโดด จะกลับเอามา
เอาแล้วครับ
โอ้คือว่าเนอะงามงามอยู่ กดเหลืองเนอะนี่ นี่ของแต่
ถ้ามันทองที่แมนมานะครับเนาะ
สุดยอด
ผมว่าวันหลังไปที่นี่ได้น่ะ
หลอบ ไก่นอนนี่ละทำแต้มเฮ้ย ลงไอเบี้ยแม่กลางสุด ก้อนกลางสุดรับกันพุ่นอ่ะ นี่แหละครับ สุดยอดสุดยอด ลูกปลายเด่นเข้ามาลุยกันพี่เนาะ ครับใกล้ด้วยนะครับออกจาก บันดูมาจากเชียงรุ่งมากับ บันดู ประมาณ20 กิโลนี่กับถึงอ่ะ มาเนี่ยเนาะ
ครับประมาณนี้ครับ
นี่ตามดีครับ
ซีเลนกำนะครับ รับกันติ๊กๆเนอะไอ้ลาดหาบมาเนี่ย <laughs> รอบสองอ่ะ ไข่หัวว่ะ เป็นได้เต้นมุ่งเหี่ยวขึ้น ใจเลยครับยุงเหรอ อ๋อมี <laughs> ก็พอได้ขังอยู่เนาะรอบนี้ สุดยอดอะ เนาะโอ้ โห
เหลือง
สุดยอดสุดยอดกดเหลืองนี่ นะครับ เมกาปริไม่เบี้ยสุดโหดค่ะ
โอ้แน่นอนค่ะ ได้ขังเหมือนกันนี่จูนคนนี้
<laughs> โอ้นิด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 
รุ่นนี้มดนี่ตึ้งได้ฝากครับเนาะ
เนาะ เดี๋ยวเตือนหน้ากันหน้าหนาวก่อน
ครับ
แต่วันเสาร์หน้านี่นะครับเนอะไอเดนไอเกมของมาเถอะนะครับเตรียมเยอะมาตุย
โอ้ละอยู่นี่เนอ
ถึงเขียดถึงลูกป่าโอ้เน็ตอยู่ โอเคครับแล้วเจอกันคลิปสุดท้ายนะครับตอนเจ้า
มดแดงจะได้ประมาณครึ่งนี่นะครับ
นะครับ การเก็บ <laughs> เดี๋ยวเขาจะพักผ่อนกันก่อนนะครับเวลาพอสมควรละเตียงไป ไม่น้อย ให้เวียดมาตัวว่าขรับก่อนเนอะพวกจะเดินแบบอีก <laughs> โอเคครับพวกเจ้าไปกันนะครับ
ห้างกว่านักอีก
คลิปที่3หันอู้กันฝอยฝอยรับละกัน <laughs> โอ้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนี่สุดยอดครับ ต้านลมหนาว <laughs> ยุ่งเมียเนาะ
นี่ก็ครับ
โอเค ถือว่าสุดยอดละ นี่โอ้โหรถนอนของชีวิตคนบ้านนอกนี่ <laughs> มีเองก็ ตะไคร่คุมมัน <coughs> อันนี้เห็นน้อยนะครับกระจก ให้รถกล่อมมีอ่ะ <laughs> แตกต่างกัน หมอนี่ใบเนาะ นี่ครับรับได้นะครับ ดูต่างตีนนี่คู่ไปตั้งไหนก็ได้ <laughs> ดูต่าง ถือว่า ธรรมดานะครับ ชีวิตคนบ้านนอกก็ต้องสไตล์นี้เนาะ ไม่ได้เลิศหรูนะครับโอเคพวกป้ากันนะครับเด้อครับ